เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อำเภอหัวหิน อำเภอชะอำ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า หน่วยงานรัฐ เอกชน และประชาชนร่วมในพิธีวางพวงมาลา และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ครบรอบ เจ็ด ปีแห่งการเสด็จสวรรคต ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยก่อนหน้านั้นในอำเภอหัวหินได้นำประชาชนร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต นำพระสงฆ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินออกรับบิณฑบาต ส่วนที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน เปิดกิจกรรมน้อมดวงใจคิดถึงพ่อ รับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีนางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายทวีสินพัฒนาภิรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน และสโมสรไลออนหัวหิน มีเจ้าหน้าที่งานบริการโลหิตสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจำนวนมากที่มาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ทางด้านอำเภอชะอำ นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยในอำเภอชะอำ เป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบ เจ็ด ปีสัตตมวรรษหรือวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม โดยมีพระครูพิพัฒน์วชิรปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอชะอำ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ร่วม สิบ รูป ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยสสเพชรบุรีเขตสอง นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ รองนายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมอำเภอชะอำ ประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าไตร ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้าสิบ รูป และร่วมวางพวงมาลา และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และนายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำ นางสาวเข็มพิมพ์ภูนาศรีรองนายกเหล่ากาชาดอำเภอชะอำ นำเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี สาธารณสุขอำเภอชะอำ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบ เจ็ด ปีสัตมวรรษวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตครั้งนี้ ได้มีนักเรียนนายสิบตำรวจตระเวนชายแดน เดินตบเท้าเข้าร่วมบริจาคโลหิตกว่า ห้าสิบ นาย เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดในการรักษาเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเลือดนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของทางโรงพยาบาล ในการรักษาผู้ป่วย จึงจำเป็นต้องจัดหาโลหิตจากผู้บริจาคเพิ่มขึ้น เพื่อนำไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน